สวัสดีครับกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ในรายการ Overview นะครับทางช่อง Voice ที วี ช่อง ยี่สิบเอ็ด นะครับเราออกอากาศทาง Facebook Live ด้วยแล้วก็ดูย้อนหลังได้ด้วยทางเพจ Voice ที วี Overview นะครับรวมทั้งเข้าไปในเว็บไซต์ voice tv dot to dot th แล้วก็ slash overview ไปก็จะมีรายการย้อนหลังไปให้ได้ดูตั้งแต่ต้นปีนะครับใครอยากรู้ว่าช่วงที่ผ่านมาพูดเรื่องอะไรมาบ้างพูดซ้ำหรือไม่ซ้ำบ้างก็ลองดูกันได้นะครับแต่ว่าวันนี้เรื่องที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเป็นเรื่องแรกก่อนเลยเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งจะว่าเป็นเรื่องการเมืองก็ได้แต่ว่าจะว่าเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมก็ได้นะครับเหตุผลที่บอกว่าเป็นเรื่องการเมืองเพราะว่าเป็นเรื่องของเรื่องทางกฎหมายเรื่องของคำตัดสินศาลซึ่งบังเอิญว่ามีความคาบเกี่ยวกับกลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งซึ่งต้องถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญในประเทศไทยระดับเดียวกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในปี สี่สิบเก้า กลุ่มกปปสในปี ห้าสิบเจ็ด นั่นก็คือเรื่องของการชุมนุมกลุ่มนปชแนวร่วมประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหลายท่านจำกันได้ว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เกิดเหตุการณ์ซึ่งกลุ่มนปช บุกไปยังที่ประชุมอาเซียนที่พัทยาเกิดเหตุการณ์เกิดความวุ่นวายต่างๆขึ้นมาแล้วก็มีคดีเกิดขึ้นมากมายนะครับปรากฏว่าวันนี้มีคำตัดสินศาลคดีหนึ่งน่าสนใจไม่ใช่เป็นเรื่องคำตัดสินที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมอันนั้นโดยตรงนะครับแต่ว่าเป็นคำตัดสินซึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับนายตำรวจท่านหนึ่งซึ่งบังเอิญเป็น พยานนะครับเป็นพยานในคดีซึ่ง บอกว่ากลุ่มนปชชุมนุมที่พัทยานะครับนี่เป็นคดีซึ่งผู้ต้องหาคือนายตำรวจนะครับที่ ถูกกล่าวหานะครับถูกกล่าวหาว่า กล่าวหาว่าพลพันตำรวจโทสราวุธบุญชัยนะครับ พันตำรวจโทสราวุธบุญชัยเนี่ยเป็นนายตำรวจซึ่งณเวลานั้นเป็นพยานนะครับถูกแจ้งความโดยพันตำรวจเอกสมพลรัฐการนะครับพันตำรวจเอกสมพลรัฐการเนี่ยท่านเป็นอดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจสถานีตำรวจภูธรชัยยาที่สุราษฎร์นะครับแล้วก็เคยเป็นผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับในคดีซึ่งเกี่ยวข้องกับการชุมนุมของนปชที่พัทยาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ณวันนั้นพันตำรวจโทสราวุธบุญชัยเป็นพยานและไปให้ปากคำและแจ้งความซึ่งตอนนี้ศาลตัดสินว่าเป็นความเท็จนะครับในเรื่องที่บอกว่าพันตำรวจเอกสมพลนะครับซึ่งเคยเป็นผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยแล้วเป็นอดีตประธานนปชที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบุกเข้าไปในสถานที่ประชุมที่พัทยานะครับปรากฏว่า พันตำรวจเอกสมพลได้แจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรพัทยาบอกว่าพันตำรวจโทสราวุธเป็นพยานเท็จต่อมาตำรวจด้วยกันก็มีความเห็นสั่งฟ้องกรณีที่พันตำรวจโทสราวุธเป็นพยานเท็จหรือไม่ในที่สุดศาลมีคำตัดสินวันที่เก้าสิงหาคือวันนี้นะครับที่ศาลจังหวัดพัทยาตัดสินแบบนี้ว่าคำให้การของพันตำรวจโทสราวุธทั้งหมดเป็นคำให้การเท็จและเป็นคำให้การที่ไม่มีมูลนะครับศาลตัดสินว่าพันตำรวจโทสราวุธมีความผิดฐานแจ้งความเท็จต่อพนักงานสอบสวนต้องโทษจำคุกสองปีในเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีโทษปรับอีก หนึ่งหมื่น บาทนอกจากนั้นยังมีความผิดฐานเบิกความเท็จต่อศาลอีกนะครับอีกเรื่องหนึ่งให้จำคุกสามปีปรับอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแต่เนื่องจากพันตำรวจโทสราวุธให้การเป็นประโยชน์ให้การรับสารภาพในชั้นศาลเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีศาลเลยตัดสินลงโทษลดโทษนะครับลดโทษพันตำรวจโทสราวุธซึ่งถูกตัดสินว่าให้การเท็จแล้วก็เบิกความเท็จเนี่ยนะครับให้การเท็จกับเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนรวมทั้งเบิกความเท็จต่อศาลลดโทษจำคุกเหลืออย่างนี้นะครับเหลือสองปีหกเดือนแล้วก็ปรับอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่ว่าในความเป็นจริงในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยโทษจำคุกให้รอลงอาญาและให้รายงานตัวต่อกรมควบคุมความประพฤติสี่เดือนต่อครั้งบำเพ็ญประโยชน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเรื่องของตำรวจนะครับพันตำรวจโทสราวุธซึ่งไปกล่าวหาพันตำรวจเอกสมพลนะครับซึ่งท่านเคยเป็นผู้กำกับอยู่ที่ชัยยาที่สุราษฎร์แล้วอาจจะเพราะว่าท่านเคยเป็นผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยท่านอาจจะเป็นประธานนปชที่สุราษฎร์ด้วยก็เลยถูกตำรวจด้วยกันกล่าวหาว่าท่านบุกเข้าไปล้มการประชุมที่เอเชียซัมมิตปรากฏว่าเป็นการให้การเท็จเหตุผลที่ศาลบอกว่าเป็นการให้การเท็จเพราะว่าสืบสวนสอบสวนฟังพยานแล้วปรากฏว่าณวันเวลาที่ถูกกล่าวหาโดยพันตำรวจโทสราวุธว่าท่านบุกเข้าไปล้มการประชุมนั้น พันตำรวจโทสราวุธไม่ได้มีหลักฐานอะไรรับรองเลยแล้วก็ตัวพันตำรวจเอกสมพลซึ่งถูกกล่าวหาณเวลานั้นท่านไปแจ้งความว่านาฬิกาโรเล็กซ์ท่านหายอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งและศาลก็บอกว่าในความเป็นจริงไม่มีบุคคลใดสามารถปรากฏกายในที่เดียวกันในสองสถานที่พร้อมกันในเวลาเดียวกันได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีมูลนะครับแต่เรื่องนี้น่าสนใจว่าฝั่ง ฝั่งพันตำรวจเอกสมพลซึ่งถูกกล่าวหาว่าบุกเข้าไปล้มการประชุมพูดถึงกรณีนี้ว่ายังไงหลังจากศาลตัดสินว่า ตำรวจด้วยการให้การเท็จกับพนักงานสอบสวนรวมทั้งให้การเท็จกับศาลนะครับท่านพูดแบบนี้นะครับท่านพูดน่าสนใจว่าที่ผ่านมาท่านเนี่ยชื่อเสียงเสียหายการใช้ชีวิตกับครอบครัวไม่ปกติถูกดูหมิ่นดูแคลนต่างๆนานาและท่านตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะครับอยากให้ประชาชนไทยฟังประโยคนี้ดีๆเพราะว่าเป็นประโยคที่สะท้อนถึงความไม่สบายใจของตำรวจระดับพันตำรวจเอกต่อเรื่องซึ่งพันตำรวจโทให้การเท็จนะครับท่านบอกแบบนี้ว่าขนาดตำรวจระดับยศพันตำรวจโทยังมีการให้การเท็จได้และประชาชนจะเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมได้อย่างไรและท่านบอกต่อไปว่าหลังจากนี้ขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยต้องปรับปรุงตัวบุคคลในสำนักงานและในส่วนซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองมากขึ้นสักหน่อยนะครับคือท่านพูดว่าต่อไปนี้ต้องไปพิจารณาว่า เรื่องคดีอื่นๆที่นายตำรวจซึ่งให้การเท็จท่านนี้ซึ่งผมไม่ทราบว่ามีหรือไม่มีนะครับในคดีการชุมนุมที่พัทยาเนี่ยนะครับไม่ทราบว่านายตำรวจท่านนี้คือพันตำรวจโทสราวุธบุญชัยไปให้การในคดีอื่นๆหรือเปล่านะครับแต่ว่าท่านสมพลบอกแบบนี้ว่าน่าจะไปลองดูว่ามีการให้การเท็จในคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันลักษณะนี้หรือเปล่าเพราะว่าในเมื่อให้การแบบนี้ได้ครั้งแรกว่าอยู่ในเหตุการณ์แล้วบอกว่าคนนั้นคนนี้บุกเข้าไปล้มการประชุมอาเซียนซัมมิทที่พัทยาก็คงจะต้องติดตามต่อไปว่าการให้การเท็จลักษณะนี้มีอีกไหมและถ้ามีเนี่ยจะ พิจารณากันต่ออย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมจะตัดสินยังไงกับคนที่มีพฤติกรรมในลักษณะนี้เรื่องของคดีการชุมนุมของนปชที่พัทยาเป็นเรื่องใหญ่นะครับเข้าใจว่าในปลายเดือนนี้ก็จะมีคำตัดสินของคดีนี้ที่เกี่ยวข้องกับแกนนำสำคัญคนหนึ่งคือคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับน่าจะเป็นคำตัดสินซึ่งชี้อนาคตการเมืองไทยชี้อนาคตของนปชได้เหมือนกันนะครับหลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมาคุณจตุพรพรหมทันก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมก็เดินหน้าต่อไปนะครับในเรื่องของอนาคตนปชก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปว่าคดีพัทยา เรื่องของคำตัดสินกรณีคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อจะเป็นอย่างไรแต่ว่าเฉพาะในส่วนซึ่งเกี่ยวข้องกับนายตำรวจท่านนี้นะครับพันตำรวจเอกสมพลนะครับท่านถูกตำรวจด้วยกันให้ความเท็จตั้งแต่ในชั้นพนักงานสอบสวนรวมทั้งไปให้การเท็จในชั้นศาลอีกและในที่สุดเนี่ย ท่านไม่ได้มีความผิดอะไรแต่นัยยะสำคัญของเรื่องนี้คือมันมีตำรวจให้การเท็จด้วยกันเกิดขึ้นและตำรวจซึ่งถูกกล่าวหาเนี่ยเขาถามแบบนี้ว่าทำไมสังคมไทยถึงจุดที่ตำรวจเป็นคนให้การเท็จได้ทำไมเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายทำไมเจ้าหน้าที่ระดับพันตำรวจโทซึ่งมีหน้าที่รักษาความยุติธรรมกลับกลายเป็นคนให้การเท็จทั้งกับพนักงานสอบสวนและทั้งกับศาลสถิตยุติธรรมรวมทั้งเขาถามต่อไปว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดมันเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นในคดีนี้ในคดีซึ่งเกี่ยวข้องกับการชุมนุมพัทยากรณีอื่นๆ จะทำยังไงกันต่อไปนี่เป็นคำถามที่น่าสนใจและมีนัยยะทั้งกฎหมายและนัยยะทางการเมืองนะครับตำรวจให้การเท็จเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยโชคดีที่ศาลปกป้องความยุติธรรมตำรวจให้การเท็จถูกลงโทษถึงแม้จะเป็นการลงโทษที่เป็นเรื่องแค่ลงอาญาเป็นเรื่องที่ต้องไปรายงานตัวก็ตามเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะคุยกันอีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเป็นเรื่องซึ่ง จะบอกว่าเป็นเรื่องคนกรุงเทพก็ได้แต่ว่ามันก็กระทบกับคนต่างจังหวัดซึ่งต้องมา อยู่กรุงเทพมาเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องที่กรุงเทพการปฏิรูปรถเมล์คนกรุงเทพต่อวันใช้รถเมล์ประมาณสี่ล้านคนปฏิรูปกันยังไงไม่รู้แต่ว่าคนบ่นหมดแล้วว่างงไปหมดวุ่นวายไปหมดเดี๋ยวคุยกันช่วงหน้าครับ คนกรุงเทพต้องถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่ในกรุงเทพด้วยซ้ำไปนะครับใช้รถเมล์ผมก็เป็นคนที่ใช้รถเมล์ประจำนะครับแล้วผมคิดว่าคนกรุงเทพเนี่ยใช้รถเมล์เนี่ยเราก็ไม่ค่อยชอบรถเมล์มากนักหรอกมันบริการไม่ดีบริการมีปัญหาไม่อยากบ่นเรื่องรถเมล์เยอะเดี๋ยวกลายเป็นเหมือน น้อง Image นะครับบ่นเรื่องประเทศไทยมากไปตอนนี้อันตรายเดี๋ยวจะถูกไล่ออกนอกประเทศไม่รู้ว่าบ่นเรื่องรถเมล์มากไปจะถูกไล่ออกนอกประเทศหรือเปล่าแต่ว่าณเวลานี้มันมีเรื่องให้บ่นจริงๆเพราะว่าเขาจะมีการปฏิรูประบบรถเมล์กันแล้วคำว่าปฏิรูปเนี่ยโดยสามัญสำนึกเราได้ยินเราก็จะเห็นภาพว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นการปฏิรูปให้รถเมล์มันดีขึ้นนะครับปฏิรูปบริการรถเมล์ให้ดีขึ้นนะครับไม่ต้องยืนรอรถเมล์นาน รถเมล์ไม่ต้อง ชอบจอดนอกป้ายนะครับกระเป๋ารถเมล์โดยเฉพาะรถร่วมหงุดหงิดตลอดเวลาสายแปดขึ้นทีไรนึกว่าเข้าไปอยู่ในกองถ่าย Fast and Furious ภาค ยี่สิบห้า ทุกทีนะครับแต่นั่นนั่นคือเรื่องของรถเมล์ไทยเวลาคนอยากปฏิรูปคือปฏิรูปเรื่องบริการแต่ว่าณเวลานี้ขสมกและอธิบดีขนส่งทางบกเนี่ยเขาก็จะปฏิรูปนะครับแต่เขาปฏิรูปอีกรถหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือเขาปฏิรูปเรื่องสายรถเมล์ไม่ได้ปฏิรูปเรื่องบริการไม่ได้ปฏิรูปเรื่องการขนส่งมวลชนให้มันดีขึ้นแต่ปฏิรูปเรื่องสายรถเมล์พูดง่ายๆคือเขาจะมีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเลขเรียกรถเมล์นะครับเลขสายรถเมล์ในหลายเส้นทางนะครับแล้วเป็นการเปลี่ยนแบบที่คนเห็นก็งุนงงเพราะว่าจากเดิมรถเมล์เป็นเลขหนึ่งตัวบ้างสองตัวบ้างสามตัวบ้างจำกันง่ายๆจะเปลี่ยนเป็นเลขซึ่งมีภาษาอังกฤษอยู่ข้างหน้าหนึ่งตัวนะครับแล้วบางสายก็จะมีตัวเลข แบบเดิมเนี่ยอยู่ตรงกลางสองตัวแล้วบางสายถ้าโชคร้ายมากขึ้นไปอีกจะมีตัวภาษาอังกฤษแปะท้ายอีกเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ จี ห้าสิบเก้า อี จากเดิมห้าหนึ่งสี่วิ่งจากมีนบุรีไปสีลม อยู่ดีๆกลายเป็น จี ห้าสิบเก้า อี ผมมั่นใจว่าประชาชนที่เคยขึ้นห้าหนึ่งสี่เห็น จี ห้าเก้า อี มาไม่กล้าขึ้นแน่นอนเพราะไม่รู้เป็นรถเมล์หรือว่าเป็นรถ โรโบคอปเป็นรถหุ่นยนต์หุ้มเกราะอะไรเปล่าชื่อมันประหลาดมากแต่ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับคำวิพากษ์วิจารณ์มีหลายประเด็นประเด็นแรกคือการสร้างความงุนงงให้กับประชาชนนะครับโดยเฉพาะประชาชนซึ่งไม่ได้ชำนาญในการใช้ภาษาอังกฤษนะครับผมชำนาญภาษาอังกฤษแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมการปฏิรูประบบรถเมล์ในประเทศไทยจะต้องมีการใช้ภาษาอังกฤษเข้ามาให้วุ่นวายจะบอกว่าเพื่อให้ฝรั่งเข้าใจเป็นตัวเลขฝรั่งก็น่าจะเข้าใจเหมือนกันจะบอกให้คนไทยเข้าใจงั้นถ้าอยากให้คนไทยเข้าใจก็ใช้เป็นตัวเลขแบบเดิมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นการปฏิรูปที่คนก็งงและประชาชนก็งงนะครับ มีเสียงของชาวบ้านเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่งงจริงๆว่าต่อไปนี้จะนั่งรถไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะมีภาษาอังกฤษมันจะมีภาษาไทยมันจะมีอะไรวุ่นวายกันไปหมดแล้วเขาจะเปลี่ยนแบบนี้จะมีระยะเวลายุคนี้เป็นยุคเปลี่ยนผ่านนะครับมีระยะเปลี่ยนผ่านสองปีแล้วค่อยมาสรุปกันว่าจะเอาหรือไม่เอาเดี๋ยวลองฟังเสียงประชาชนดูก่อนว่า ผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเขาฟังเรื่องการเปลี่ยนเรื่องสายรถเมล์อย่างนี้เนี่ยแล้วงงขนาดไหนลองฟังกันดูครับ
ทราบไหมคะว่าเดี๋ยวขสมกเขาจะเปลี่ยนปรับสายรถเมล์แล้วอะค่ะ เปลี่ยนวิธีอย่างเช่นหนึ่งสองมันจะมีตัว อาร์ หนึ่ง สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา หนึ่งสองเหรอแล้วมันจะหมายถึงอะไร อา นะ
มันจะมีการปรับระบบใหม่
นี่ แล้ว อา นี่หมายถึงอะไร
อันนี้ทราบทราบหรือยังคะทราบอ๋อ
ยัง อันนี้ยังไม่ทราบว่า อา นี่หมายถึงอะไรตรง
ถ้าเขาปรับแล้วอยากให้เขาต้องต้องแจ้งอะไรบ้างคะสำหรับผู้ใช้
ก็ต้องแจ้งเราอะฮะต้องแจ้งเราว่ามันหมายความว่ายังไงความหมายยังไงเราต้องการรู้ใช่ไหมหรือจะจะเขียนมันอย่างนี้มาก็ได้แล้วต้องให้อ่านให้ให้มีคำอธิบายนิดนึง
ค่ะ
นั่นคือเสียงของความเห็นของคุณยายท่านหนึ่งนะครับ แล้วผมคิดว่าในการปฏิรูปในการแก้ปัญหารถเมล์เหมือนทุกเรื่องในประเทศนี้นะครับจะปฏิรูปต้องเอาความต้องการของประชาชนเป็นหลักจะปฏิรูปการเมืองปฏิรูปตำรวจปฏิรูปเศรษฐกิจปฏิรูปประเทศหรือแม้กระทั่งปฏิรูปรถเมล์เนี่ยนั่งคิดเองเออเองว่าแก้ปัญหามันไม่น่าจะได้ผลนะครับการปฏิรูปอะไรก็ตามก็ต้องฟังเสียงประชาชนส่วนใหญ่ประชาชนบ่นหมดนะครับความเห็นในโซเชียลมีเดียก็บ่นหมดบ่นตั้งแต่เรื่องว่าเอ๊ะใช้ภาษาอังกฤษไปเพื่ออะไรนะครับแต่ที่หนักกว่านั้นคือโอเคว่าหากจะอยากใช้ภาษาอังกฤษกันมากจริงๆจนรู้สึกว่าปฏิรูปรถเมล์ต้องเริ่มต้นด้วยการใส่ภาษาอังกฤษก่อนเนี่ย ให้คนเห็นแนวทางในการจำหน่อยได้ไหมว่าที่มันเป็น G เป็น Y เป็น B เนี่ยมันมีอะไรเป็นหลักยึดมันมีนัยยะสำคัญยังไงซึ่งเรื่องนี้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องกรมการขนส่งทางบกก็ไม่ได้ชี้แจงให้อย่างชัดเจนหรือแม้กระทั่งมุมมองหนึ่งที่ฟังแล้วผมก็ไม่ค่อยสบายใจนะครับเพราะว่าเขาบอกแบบนี้ว่าปฏิรูปรถเมล์เนี่ยเพราะว่าตอนนี้รถเมล์มันวิ่งทับกับเส้นทางรถไฟใต้ดินนะครับแล้วก็ทำให้มันรถไฟใต้ดินคนขึ้นน้อยก็เลยจะทำให้รถเมล์กับรถไฟใต้ดินเนี่ยวิ่งไม่ทับทางกันทำให้เส้นทางรถเมล์น้อยลงคนจะได้ไปขึ้นรถไฟใต้ดินมากขึ้นผมฟังประโยคนี้ผมรู้เลยว่าคนคิดเป็นคนซึ่งปกติไม่ได้นั่งรถเมล์แน่นอนเพราะว่ารถเมล์เนี่ยค่าโดยสารมันถูกกว่ารถไฟใต้ดินเยอะ ท่านอาจจะคิดว่ารถไฟใต้ดินเนี่ยมันเป็นของโก้เก๋เป็นของเก๋ไก๋แต่ว่าสำหรับประชาชนที่นั่งรถเมล์มันหกบาทห้าสิบหรือแปดบาทหรือเก้าบาทอยู่ดีๆให้ไปขึ้นรถไฟใต้ดินซึ่งอาจจะสตาร์ทที่สิบห้าหรือยี่สิบบาทแพงกว่ากันหนึ่งเท่าตัวแค่นี้ก็สะท้อนแล้วว่าคนแก้ปัญหาเรื่องนี้เป็นคนซึ่งไม่เข้าใจชีวิตของคนที่ใช้รถเมล์เลยนะครับเราลองฟังผู้เกี่ยวข้องว่าเขาให้เหตุผลว่าทำไมเขาต้องเปลี่ยนสายรถเมล์ให้มันวุ่นวายเป็น บี สี่สิบสี่ เป็น จี ห้าสิบแปด เป็น วาย หกสิบเก้า เป็น จี ห้าแปดเก้า อี ลองฟังดูครับว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนให้คนงงขนาดนี้มันเป็นเพราะอะไรกัน
โซนสีเนี่ยเราจะไม่ใช่ให้จำเฉพาะเรื่องสีอย่างเดียวนะครับ ตัวสีตัวนี้ก็จะแสดงชื่อสายทาง ที่ตัวรถเมล์นะเป็นสีที่กำหนดโซนไว้นะครับ ผมยกตัวอย่างที่ ใน PowerPoint ตัวนี้เนี่ยนะครับที่เป็นว่า วาย ห้าสิบเก้า เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวสายทางเนี่ยก็จะใช้แถบสีเหลืองคาดแล้วตัวรถเนี่ยนะครับตัวรถเนี่ยแถบคาดด้านบนรอบเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของสีเหลืองก็แปลว่าเห็นมาไกลๆก็จะรู้แล้วว่ารถ อของรถเมล์สายนี้เนี่ยมาจากโซนของทาง เขตห้าเขตหกเดิมหรือโซนทางด้านตะวันตกของกรุงเทพมหานครนะครับ
นั่นคือเสียงของอธิบดีกรมขนส่งทางบกนะครับฟังแล้วสรุปอย่างนี้คือผมฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมคิดว่าประชาชนอาจจะฟังรู้เรื่องก็ได้แต่ผมฟังไม่รู้เรื่องผมไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมีการเปลี่ยนปฏิรูประบบสายรถเมล์ให้มันยุ่งขนาดนี้เฉพาะถ้าฟังท่านพูดเนี่ยรถเมล์เปลี่ยนจากสายอะไรก็ไม่รู้เป็น จี ห้าเก้า อี แค่นี้ผมก็ต้องจำแล้วว่า G มาจากอะไร ห้าเก้า ไม่ใช่เลข ห้าเก้า ของสายเดิมสายเดิม ห้าเก้า มันวิ่งไปธรรมศาสตร์รังสิต ห้าหนึ่งสี่ มีนบุรีสีลมอยู่ดีเลข ห้าเก้า ผมมาผมเห็น ห้าเก้า ผมก็ตกใจผมไม่กล้าขึ้นผมจะไปสีลมผมเห็น ห้าเก้า ผมนึกว่ามันจะไปธรรมศาสตร์รังสิตขึ้นผิดสายก็ต้องจำ ห้าเก้า อีกแล้วต้องจำอีกว่าไอ้ E หลังจาก จี ห้าเก้า เนี่ยมันคืออะไรแค่นี้สามตัวยังไม่พอท่านบอกอีกว่าประชาชนจะต้องรู้สีรถเมล์ด้วยว่าสีรถเมล์แต่ละสีมาจากเขตไหนเขตของรถเมล์มันไม่เกี่ยวกับประชาชนเลยรถเมล์จะมาจากเขตห้าเขตหกเป็นเรื่องการบริหารของขสมกเป็นเรื่องการบริหารของเจ้าหน้าที่บางคนเขาเลยวิจารณ์อย่างนี้ว่าท่านแก้เนี่ยแก้เหมือนกับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยบริหารระบบเดินรถง่ายขึ้นแต่ว่าท่านลืมไปว่าการทำรถเมล์เนี่ยมันต้องทำให้ประชาชนสะดวกมากขึ้นหลักการตอนนี้ต่างหากคือเรื่องที่มีความสำคัญไม่ใช่คิดเรื่องของการบริหารง่ายขึ้นไม่ใช่เรื่องทำให้คนขึ้นรถไฟใต้ดินมากขึ้นแต่ต้องคิดว่าคนจะใช้รถเมล์คุณภาพดีขึ้นได้ยังไงมาตรงเวลาได้ยังไงเลิกแซงซ้ายแซงขวาได้ยังไงเลิกไม่จอดป้ายได้ยังไงไอ้อย่างเงี้ยประชาชนต้องการครับไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนป้ายที่ต้องจำภาษาอังกฤษทำตัวเลขจำภาษาอังกฤษตัวที่สองจำสีจำเขตอีกวุ่นวายครับชีวิตประชาชนตอนนี้หนักมากพอแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันเรื่องของที่ประเทศสิงคโปร์ดีกว่านะครับสิงคโปร์มีการปฏิรูปประเทศแล้วนะครับเป็นการปฏิรูปประเทศที่น่าสนใจมากเพราะว่า นายกสิงคโปร์บอกแบบนี้ว่าการสร้างประเทศเนี่ยต้องคิดเรื่องอนาคตเลิกหมกมุ่นเรื่องอดีต เลิกหมกมุ่นเรื่องอดีตนะครับคิดเรื่องอนาคตเป็นยังไงบ้างคุยกันช่วงหน้าครับ ประเทศไทยนะครับแล้วจริงๆต้องบอกด้วยซ้ำไปว่านะเวลาที่สิงคโปร์เริ่มเกิดประเทศขึ้นมานั้นไทยแซงหน้าสิงคโปร์มากแต่ณเวลานี้คนไทยทุกคนทราบดีว่าเราคงสู้สิงคโปร์ไม่ได้แล้วในหลายๆเรื่องนะครับและหนึ่งในเรื่องที่มีความสำคัญมากก็คือวิสัยทัศน์ของผู้นำต้องยอมรับว่าผู้นำสิงคโปร์โดดเด่นในเรื่องวิสัยทัศน์นะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลเรื่องภูมิหลังการศึกษาด้วยเหตุผลเรื่องการเป็นสังคมเปิดหรือด้วยเหตุผลเรื่องการให้ความสำคัญกับการสร้างผู้นำอย่างต่อเนื่องที่มาจากความต้องการของประชาชนนะครับวันนี้ผู้นำสิงคโปร์นายกสิงคโปร์ลีเซียนหลุงพูดนะครับพูดในโอกาสวันชาติสิงคโปร์และพูดในเรื่องซึ่งน่าสนใจเพราะว่าเป็นการแสดงวิสัยทัศน์เรื่องการสร้างชาติสิงคโปร์ในอนาคตสิงคโปร์พูดเรื่องหนึ่งซึ่งคล้ายๆประเทศแถวๆนี้หลายประเทศชอบพูดนะครับไทยพูดเรื่องเศรษฐกิจ สี่จุดศูนย์ มาเลเซียพูดเรื่องการทำให้มาเลเซียเป็น hub ของ digital economy ของธุรกิจดิจิทัลเรื่องของการดึงแจ็คหม่าเข้าไปสิงคโปร์ไม่พูดเรื่องเศรษฐกิจ สี่จุดศูนย์ นะครับสิงคโปร์ไม่พูดเรื่องการเป็น digital hub แต่สิงคโปร์บอกว่าสิงคโปร์จะเดินหน้าสู่การเป็น smart nation เป็นชาติอัจฉริยะแล้วฟังสิ่งที่ผู้นำสิงคโปร์พูดเนี่ยไม่ได้พูดอย่างเลื่อนลอยเป็นการพูดที่เต็มไปด้วยวิสัยทัศน์และวิสัยทัศน์ทั้งหมดมีปรัชญาแกนกลางอยู่ตรงความเชื่อว่าในการสร้างชาติที่เจริญก้าวหน้านั้นเนี่ยปรัชญาของการสร้างชาติคือมันต้องสร้างเพื่ออนาคตไม่ใช่สร้างชาติเพื่อคนรุ่นปัจจุบันเพราะคนรุ่นปัจจุบันอีกไม่นานก็ตายแต่ต้องสร้างเพื่ออนาคตและที่สำคัญที่สุดคือสิงคโปร์ผู้นำสิงคโปร์พูดชัดเจนว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างชาติเนี่ยต้องเลิกมองไปหาอดีต เลิกคิดว่าจะสร้างชาติเพื่ออดีตยังไง เลิกคิดว่าจะสร้างชาติให้เป็นอย่างที่มันควรจะเป็นในอดีตยังไง เลิกเพ้อเรื่องอดีต ปัจจุบันคิดได้บ้างแต่ว่าหลักใหญ่ใจความคือการคิดถึงเรื่องอนาคต และผู้นำสิงคโปร์เขาวางวิสัยทัศน์ไว้หมดว่าการสร้างชาติยุทธศาสตร์ชาติของเขา มีเรื่องการศึกษา มีเรื่องการแก้ปัญหาสาธารณสุข และมีเรื่องการทำประเทศให้เจริญก้าวหน้าด้วยเทคโนโลยีและเรื่องไอทีวิทยาการต่างๆเดี๋ยวลองฟังตัวอย่างสิ่งที่นายกสิงคโปร์พูด เพื่อให้เห็นภาพว่าผู้นำที่มีวิสัยทัศน์เขาคิดเรื่องชาติเขาคิดเรื่องอนาคตชาติอย่างเป็นระบบยังไงบ้างครับ
Leaders and people understood the need to look beyond these immediate problems and prepare for the more distant future. Now, we are enjoying the rewards of their foresight and vision. We are busy upgrading our economy. Our students and workers are mastering new skills and staying up to date with technology. This year, I'd like to share with you three things that will benefit us in the long term: preschool, the war on diabetes, and a smart nation. These will enable us to start right, stay healthy, and work smart. We want to make full use of I T to create opportunities and jobs for ourselves and make Singapore an outstanding place to live, work, and play. And this is why we aim to be a smart nation. Other countries are using electronic payments to go cashless, building sensor networks to enhance public security, and analyzing big data to improve public services. We must learn from them, catch up, and get ahead. Mister Lee Kuan Yew once asked, at the end of the day, whom do we owe our deepest obligation to as a government? And his own answer was, to the future. Not just to the present, certainly not to the past. This is the spirit of Singapore, always looking ahead, planning ahead, and staying ahead. That's what we must keep on doing together to open up fresh opportunities for ourselves and our children.
นั่นคือสุดยอดคำปราศัยคำเปิดใจจะเรียกว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ผู้นำสิงคโปร์พูดแล้วผมคิดว่าเมื่อเป็นสิ่งที่ผู้นำสิงคโปร์พูดเนี่ยน่าฟังเพราะว่าสิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆทรัพยากรแทบไม่มีแต่ใช้เวลาไม่กี่สิบปีเป็นประเทศแถวหน้าของโลกได้อย่างไม่ตะขิดตะขวงใจ ผู้นำสิงคโปร์พูดเรื่องสำคัญ สามสี่ เรื่อง แต่อยากทบทวนให้ท่านผู้ชมฟังแบบนี้ก่อนว่าสิ่งที่ผู้นำสิงคโปร์พูดเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงการสร้างชาติบนระบบราชการเลย เขาไม่ได้พูดถึงการสร้างชาติบนพ่อค้าใหญ่ๆไม่กี่คน เขาพูดถึงการสร้างชาติร่วมกันของนักศึกษา การสร้างชาติร่วมกันของรัฐบาล การสร้างชาติร่วมกันของผู้ใช้แรงงาน ผู้นำสิงคโปร์พูดถึง workers เยอะ ผู้ใช้แรงงาน worker working class กรรมกร ลูกจ้างอะไรก็ตามแต่ นี่คือสิ่งที่ผู้นำสิงคโปร์พยายามสื่อสารว่าประเทศสิงคโปร์บางคนอาจจะบอกว่าเป็นประเทศที่เป็นเผด็จการหรือเปล่าแต่สิงคโปร์มีการเลือกตั้งนะครับแล้วสิงคโปร์ให้ความสำคัญกับประชาชนทุกคนจริงๆคำปราศัยพูดถึงนักศึกษาพูดถึงผู้ใช้แรงงานพูดถึงความต้องการเปลี่ยนประเทศให้ไปข้างหน้ามากขึ้นบนปรัชญาใหญ่คือการสร้างชาติเพื่ออนาคตหยิบยกคำกล่าวของผู้นำที่ถือว่าเป็นเสาหลักของประเทศคือพระท่านลีกวนยูว่าครั้งหนึ่งลีกวนยูเคยถามถามทุกคนในสิงคโปร์ถามผู้นำประเทศสิงคโปร์รุ่นหลังจากท่านว่าพันธะของคนเป็นรัฐบาลคืออะไรคำตอบของท่านลีกวนยูคือพันธะของคนเป็นรัฐบาลคือการสร้างชาติเพื่ออนาคตเพราะฉะนั้นปรัชญาของสิงคโปร์คือสร้าง smart city สร้างประเทศที่ทันสมัยทำเรื่องโรงเรียนก่อนเข้าวัยเรียนเหตุผลที่ทำเรื่องโรงเรียนก่อนเข้าวัยเรียนเพราะจะได้พัฒนาคนคุณภาพสูงเรื่องนี้เราเข้าใจว่าการพัฒนาคนคุณภาพสูงทำโรงเรียนดีๆจำเป็นแต่สิงคโปร์ทำเรื่องซึ่งมีปรัชญาเบื้องหลังมากกว่านั้นคือทำโรงเรียนคุณภาพสูงเพื่อแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง sense หรือความรู้สึกว่าจะต้องมีความเป็นรัฐสวัสดิการมันมีอยู่ในปรัชญาการสร้างชาติสิงคโปร์เรื่องที่สองคือการสู้โรคเบาหวานโรคเบาหวานคนไทยฟังเอ๊ะเป็นเรื่องโรคส่วนตัวหรือเปล่าปรากฏว่าผู้นำสิงคโปร์อธิบายความชัดเจนว่าเขาทำเรื่องนี้เพราะว่าคนสิงคโปร์ที่อายุหกสิบ หนึ่งในสามเป็นโรคเบาหวานและคนสิงคโปร์จำนวนมากใช้เวลาหกปีกับการเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะฉะนั้นหากทำระบบสาธารณสุขให้คนป่วยด้วยโรคเบาหวานน้อยลงมันจะทำให้กำลังประชากรคุณภาพสูงมีอายุยืนยาวมากขึ้นลดการใช้จ่ายของประชาชนลงสร้างประเทศให้ทันสมัยสร้างประเทศด้วยเรื่อง ไอ ที นั่นคือวิสัยทัศน์ของสิงคโปร์สร้างอนาคต มุ่งมั่นไปสู่อนาคตเดินไปสู่อนาคตสร้างความร่วมมือระหว่างนักศึกษากับผู้ใช้แรงงานและรัฐบาลทำเศรษฐกิจให้ดีทำสาธารณสุขให้ดีทำประเทศให้เจริญก้าวหน้าแล้วประเทศก็จะมีที่ยืนในอนาคตโลกอย่างงดงามนะครับติดตามโอวิวได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ออกอากาศ Facebook Live ด้วยแล้วดูย้อนหลังได้ด้วยทางเพจ Voice ที วี Overview ครับสวัสดีครับ